สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะพามาทำแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ของนี้ก็คือพริกแกงเขียวนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงที่แม่แหม่มทำให้นะคะ จากเมืองไทยแหม่มหิ้วมาแล้วทีนี้มันเก็บไว้นานแล้วสีมันก็ไม่ค่อยเขียวใช่ไหมแหม่มจะเอาใบพริกนะคะ ใส่ไปปั่นเพิ่ม หรือว่าพริกหยวกเขียวก็ได้นะคะ ไม่ใช่พริกหยวกเขียวเขาเรียกพริกอะไรพริกหวานนะคะ หัวสั้นๆแบบนี้นะคะ เอาไปปั่นให้เขียวนะคะ จะเป็นหัวกะทินะคะ 300 ml นะคะ แหม่มผัดจนกะทิแตกมันนะ พอแตกมันเสร็จปุ๊บก็แหม่มจะใส่พริกแกง เป็นไงคะพริกแกงที่จากเมื่อกี้นี้ไม่เขียวใช่ไหม ใส่ไปจนใส่ใบพริกปั่นไปแล้วมันก็เขียวนะคะ ใส่พริกแกงไปประมาณ 6-7 ช้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เคี่ยวจน ให้มันแตกมันแล้วก็ค่อยๆเติมหัวกะทิ ที่เหลือนะคะ อีก100 ml หัวกะทิทั้งหมดนะคะ ก็ ทั้งหมดที่เราใช้แกงนะคะ หัวกะทิทั้งหมด 400 ml แต่ใส่ครั้งแรกเนี่ยใส่แค่300ก่อน ไปผัดให้แตกมัน พอใส่พริกแกงเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ ค่อยๆทยอยใส่แบบนี้นะคะ อี100 ml ที่เหลือนะคะ ก็ค่อยๆทยอยใส่ไป ผัดจนแตกมันนะคะ แตกมันนะคะเนี่ยนะคะ เวลากะทิแตกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ สีเขียวๆแบบนี้ เราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ผัดพอให้ไก่สุกแล้วก็เดี๋ยวเรามาเติมหางกะทิกันนะคะ แต่เราก็จะใส่มะเขือลงไปนะคะ ใส่มะเขือลงไป จากนั้นนะคะแหม่มก็เติม เกลือป่น น้ำปลาอย่างดีหน่อย 3 ช้อนโต๊ะ ว่าถ้าไม่เค็มเดี๋ยวเราก็ค่อยเติมกันไปใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บไปสัก 1 ช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้ค่ะ ใส่ให้เขาจะได้กลมกล่อมนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้าคนไม่ชอบหวานเลย เริ่มเดือดหน่อยๆก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ฉีกลงไป ค่ะพอเขาเดือดจัดๆแล้วนะคะก็ใส่ใบโหระพาไปเลย แล้วก็ใส่พริกแดงแต่ง แหม่มลืมบอกค่ะแหม่มบอกไปหรือยังว่าแหม่มใช้เนื้อไก่ประมาณครึ่งโลนะคะ หัวกะทิ 400 ml แล้วก็หางกะทิ 800 ml นะคะประมาณนี้ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งเกลือ พริกแกง 6 ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะคะที่แหม่มทำก็เพื่อนลองชิมดูค่ะเหลืออะไรก็เติมนะคะโอเคค่ะผักสลดแล้วเดี๋ยวแหม่มปิดไฟค่ะ